พ่วงของเรานะครับก็ออกมาจากเมือง Leach ได้สักทีนะครับผมเย้รอมานานแล้วสุดยอดไปเลย
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับขนรถไฟออกจากเมือง Leach ไม่ได้ผมก็เจอครับ เจอมาเยอะด้วยเฮ้ยทุกคนรถรถไหลรถไหล รถได้แล้วน้องเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบล็อกรีบล็อกรถไหลไหล ตกทางไปแล้ว ก็ตามคลิปนั่นเลยครับนะแต่ผมนะครับได้ไปเจอวิธีการขนรถไฟออกจากเมือง Leach ง่ายๆครับโดยที่เราไม่ต้องขับไปเองนะฮะขับไปเสี่ยงๆกันอีกแล้วเนาะนะครับมีวิธีง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราขับรถออกจากเมืองก่อนนะฮะ ก็สตาร์ทรถเลยครับ คันนี้ต้องขับไปก่อนเนาะ งั้นจะไม่ได้ คนหนักมากหนักมากอูด หนักมากอูด ขนรถไฟไปก่อนนะครับร้อยยี่สิบตันนะฮะ คือแค่ออกจากเมืองก็ลำบากแล้วครับทุกคนดู นี่ครับออกมาเลยครับออกมาเลยนะฮะ เติมเติมเติม ระวังติดน้องติดนะฮะระวังติดระวังติดระวังติดขับขึ้นฟุตบาทไปก่อน ขับออกจากเมืองไปก่อนนะขับออกจากเมืองไปก่อน นะครับ เดี๋ยวขับออกจากตรงนี้นิดนึงก่อนนะฮะ ขยันช้าเลยคนเดียวได้แป๊บเดียว เดี๋ยวลงล้อช่วยดีกว่า เอาล้อก็ลงแล้วนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว ลงล้อช่วยกันไป ขั้นแรกนะครับให้เรานั้นนะฮะ จอดรถก่อนครับเดี๋ยวเราต้องจอดรถก่อนเนาะ นะครับจอดรถก่อนปึ๊บ นะครับแล้วก็ ทำการเดี๋ยวทำการปลดพ่วงออกนะครับโดยที่กดที่ปุ่ม Detect Trailer นะฮะ กดปุ่มนี้เนาะ Detect Trailer นะฮะ และเราก็ถอดพ่วงออกเลยครับ นี่เห็นไหมแล้วเราก็ขับต่อไปเลย ขับหัวเปล่าไปเลยนะครับนะ ขับให้มันผ่านทางที่ขับยากไปก่อนนะ ทางไหนขับยากมันก็ขับ พ้นไปเลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บเดียว เอา ไป ให้เรานะครับขับให้พ้นทางที่ขับยากไปก่อนเนาะคือขับให้มันออกออกจากเขาเลยนะฮะ เพราะว่ามันขับยากไงตรงนี้นะภูเขาด้วยอะไรด้วยเนาะ แล้วฝนตกด้วย บอกเลยครับหัวเปล่ามันแรงกว่าอยู่แล้วเนาะนะฮะ วิธีการต่อไปนะครับเราจะต้อง อ่ากดกดรถลากอ่ะเพื่อให้พ่วงนะครับมาหาที่รถเราเนาะ นะครับ ก็คือใช้วิธีเดิมเลยนะฮะที่เคยใช้ทุกเกม แต่มันใช้ที่แอโรโลได้ไหมก็ไปเนาะ นะครับพวกรถไฟนั้นไม่มีที่แอโรเนาะ นะครับเออหายากเหมือนกันรถไฟไปแอโรเนี่ย ปิดจบกันดีกว่าเสียงดังเกิน เออเสียงเบาแล้วนะครับพยายามขับไปสุดทางครับขับไปให้สุดทาง ตรงนี้ตรงนี้คนโค้งนี้ที่เราขึ้นไม่ได้เนาะ นะครับขับตรงไปเลย ขับตรงไปสุดทางไปเลยนะฮะ อุ้ยฝนตกหนักมากเลยทุกคนโอ้ย ก็คือระหว่างทางนะครับเราก็ต้องขับไปดีเหมือนกันเราอย่ารถเราพังนะระหว่างทางอ่ะไม่งั้นมันจะไปไม่ได้เนาะ โค้งนี้หรือเปล่ายังยังยัง เอ่อ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ขับรถออกจากเมือง Leach นะฮะสักทีหนึ่งเนาะ อ่าถึงปั๊มแล้วยังไกลยังไกลถึงปั๊มยังไกล นะฮะ ก็ยังไม่ถึงไอ้หน้าเสาอะไรวะ เอ่อ กระเช้าเลยยังไม่ถึงกระเช้าระวังน้องระวังระวัง เบรกดีเบรกดี เรียบถึงกระเช้าแล้วครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราขับออกไปเลยเนาะ ทางนี้มันยังเป็นเนินเขาอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมมันจะ slope ลงมาอยู่เนาะ ก็ยังขนรถไฟยากนะฮะ แต่ขนาดเมือง Leach ยังมีรถไฟให้ขนนะคิดดูไปว่ามันต้องขนได้ มันก็เลยมีบั๊กนี้ทุกคนนะฮะ เห็นใช้ทางลัดอีกแล้วเนี่ย ตรงนี้ขึ้นเขานะฮะเดี๋ยวใช้ความเร็วนิดนึง ไปไปไป เดี๋ยวเราให้มันพ้นจากตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วฝนก็ตกหนักมาก อย่างชันตรงนี้ก็ชันอีกนะทุกคนตรงนี้ก็ชันนะฮะ ตรงนี้มันลงก็จริงแต่ว่าโค้งข้างหน้าก็ชันเหมือนกัน ผมเห็นวิธีนี้จาก TikTok นะมี ตัววะเอามาสอนดีกว่า เนาะ ก็เป็นบั๊กดั้งเดิมของเกมอยู่แล้วนะครับไอ้บั๊กเนี้ยนะมันไม่ใช่บั๊กหรอกมันเป็น trick แล้วกัน มันเป็นระบบที่เกมทำมาให้เพื่อช่วยเหลือทุกคนเนาะ แต่ว่าเกมมันคิดมาแล้วเว้ยว่าแบบ ที่นี่ขนยากแน่นอนอะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยแบบให้รถลากมากันให้ช่วย เนาะ เหงื่อออกแล้วเนี่ยทุกคนเหงื่อออกแล้วโอ้ย ต้องระวังรถสวนอีกเออ แล้วตรงนี้อย่างชันนะทุกคนโอ้ชันมาก ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ภูเขานะแต่พอดูไปดูมาแม่งภูเขาอะชัดเลย บางทีอาจจะชันกว่าเมือง Leach อีกนะเอ้ยเมืองแอโรอีกนะเอ้ยเอฟเทมโมล่า เหมือนแต่เทมโมล่ามันจะชันยาวอ่าอันนี้มันชันสั้นๆนะ ชันสั้นๆแต่ขึ้นไม่ได้ แต่เอ่อเทมโบล่าชันยาวยังขึ้นได้ ก็แค่ตึงความเร็วไว้นะฮะ ใกล้จะออกแล้วคนใกล้จะออกแล้ว ให้ออกไปได้ก่อนเนาะ ตรงนี้สามแยกนี้ใกล้แล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ถึงอุโมงค์แล้วนะครับทุกคนนะฮะเราถึงอุโมงค์แล้วเนาะตรงนี้นะฮะ แต่ว่าใกล้ถึงปลายทางแล้วเดี๋ยวขับไปปลายทางก่อนเลยเนาะ เพราะตรงนี้ก็ยังชันอยู่ครับ แต่โคตรโคตรชนบทอะบอกเลยเส้นทางนี้ชนบทชนบท และสองเลนอย่างแคบอะที่อื่นแบบยังจะมีขอบทางอะไรมั่งนะ ไว้ครับทุกคนนะครับถึงแล้วจุดเชื่อมต่อเนาะ นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรา ขับไปที่จุดที่สามารถขนได้ดีกว่าตรงนี้ยังเป็นเนินเนาะมันยังขับยาก โอเคครับเมื่อเราถึงทางปกตินะครับให้เราหยุดรถครับ แล้วก็ให้เรานะครับให้เรานะครับกดจุดสามจุดด้านขวาครับแล้วก็กดรูปรถยกเนาะ ให้เรากดใช้บริการเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับรถพ่วงของเรานะครับก็ออกจากเมือง Leach ได้เลยนะครับผมเย้ สุดยอดไปเลยเย้วู้ พ่วงของเรานะครับก็ออกมาจากเมือง Leach ได้สักทีนะครับผมเย้รอมานานแล้ววู้ สุดยอดไปเลย เว้ยครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับอยากให้สอน trick อะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ครับพิกเกิลก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับรอแรงกับน้องเออวู้